ครงกระดูกโบราณ ปราสาททนง บ้านปราสาทหมู่ 2 ตำบลปราสาททนงอำเภอปราสาทอีกครั้ง ตลอดทั้งวันวันนี้ยังคงมีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาเยี่ยมชม โครงกระดูกโบราณจำนวนมาก คาดว่าวันนี้ช่วงบ่ายๆฮะ คาดว่าวันนี้ช่วงบ่ายๆ นักโบราณคดี กรมศิลปากรที่ 12 นครราชสีมาจะเดินทางมา ร่วมพิสูจน์โครงกระดูก โบราณแห่งนี้
เกิดมาขึ้นเนาะอยากเกิด
ผม ขณะนี้ครับนางวิลาวัลย์ ปัญญาดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง ได้เดินทางมา ดูมาตรวจดูความเรียบร้อย ของแหล่งปราสาทที่นี้นะฮะ นายกอธิษฐานขอ ขมาก่อน มากุยมือวัวหรือเงี้ยมันกระเด้าด้วยตัว ไม่ร้อนหมอยาย
ดาวเอ้ยคือดำกระดาวเอ้ย ដាក់បៀតបៀតបៀតផងនឹងស្តាងនេះហ៎ ប៉ុណ្ណោះហើយជាមួយចូល
ครับผมตอนนี้ท่านนายกเดินทางมา ดูสถานที่ขุดพบ โครงกระดูก พันปีครับ ตอนนี้ยังคงมีประชาชนให้ความสนใจเดินทางมาชมเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับท่านนายก
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์
สวัสดีรัฐที่ด้วยค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมอยู่กับ วิลาวัลย์ ปัญญาดีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนง ท่านนายกครับหลังจากกรมศิลปากรมาพัฒนาแหล่งโบราณสถานนายกจะทำยังไงต่อไปครับ
ก็จะทำ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้และเห็นประวัติศาสตร์ จะให้คนรุ่นหลังรู้และได้เข้ามาดู ว่า
ประวัติศาสตร์ที่นี่เป็นยังไง
ประวัติศาสตร์เป็นยังไงค่ะ
อ๋อครับผม
จะได้มาดูแล้วก็เวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่จะต้องขออนุญาตกรมศิลป์ทุกครั้งเลยเวลาทำบุญปราสาทค่ะ
ทุกครั้งเลย จัดทำบุญปราสาทนี้เดือนไหนครับปีไหนครับ อ๋อเดือนมีนาเมษา
แต่เรา จ้าค่ะ
ทำทุก
อ๋อครับผม
ทำทุกปี
ปีเนาะ
ทำทุกปีต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะรู้สึกจะ3
อ๋อครับ
ปีค่ะ3 ปี
อ๋อครับผมนี่แหละครับ แหล่งโบราณสถานแห่งนี้ท่านนายก มีการพัฒนาใช่ไหม
ค่ะพัฒนา
หลังจากบูรณะเสร็จแล้วก็จะมีการเข้ามาพัฒนา
ค่ะ
แต่การจะมาทำกิจกรรมต่างๆต้อง
ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตทางกรมศิลปากรที่ 12 นครราชสีมา
กรมศิลปากร ค่ะ ขออนุญาตก็ถึงทำ
อ๋อ
ถึงอนุญาตไอ้ครับแต่ต้นไม้ต้นอะไรถ้าไม่ก็ต้องอนุญาตอีกค่ะ
ครับผมนี่แหละครับท่านนายกก็ยืนยันมาว่า
อนุญาต
สถานที่นี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจะมีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ต่อไป
ท่องเที่ยวแต่ อนาคตต่อไปค่ะ ค่ะ
นะครับขอบคุณท่านนายกมากครับ
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
นำข่าวไปเผยแพร่และปรากฏว่ามีประชาชนเดินทางมาต่อเนื่อง ขณะนี้เวลาเที่ยงแล้วครับนี่ 12 นาฬิกา มาเรื่อยๆแล้วครับ คงอีกไม่นานนะครับ หลังจากบูรณะนี้เสร็จแล้วก็ท่านนายกก็จะเริ่ม โปรโมทประชาสัมพันธ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ของพื้นที่ใช่ไหมครับนายก ครับ
สงสัยท่านถึงอยากมาเกิดเนาะถึงได้
ได้มาทำบุญ
จะได้พิจารณาให้เห็นหัว
นายกจะทำบุญไหมจะทำบังสุกุลอะไรไหมจะนิมนต์พระมา
จะทำค่ะนิมนต์พระมาทำจ้ะเพราะเงินที่ทำบุญปราสาทน่ะ
อ๋อ อืม
มีเยอะอยู่แล้วจ้ะคือมอบ
อ๋อ
ให้บ้านปราสาทนี่แหละค่ะ
ท่านนายกนะ
อ๋อดีครับ
บ
จ้ะ
ดีครับเดี๋ยวก็นายกบอกว่าจะนิมนต์พระมาสวดบังสุกุล
ค่ะ พระมาบังสกุลจ้ะ
สี่รูปนะ
สี่รูปนะครับ
จ้ะสี่รูปจ้ะ
ก็นั่นแหละก็คิดอยู่ว่า
สี่รูป
จ้ะ
ท่านเดี๋ยวเนาะ ทางชาวบ้านทางนี้ก็ไม่กล้าจะเกินอำนาจของอะไรว่าจะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ ไม่นั่นเราไม่ต้องนั่นไม่ต้องเกินอำนาจเราก็รู้อยู่แล้วว่า
ไม่คือทำแบบนี้แต่ต้องรอการศึกษาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ต้อง
จะ เห็นด้วยอยู่
ครับ
เงินเราก็มีในกองกลางอยู่แล้วเนาะทำบุญปราสาท
ครับก็นั่นแหละ
กองกลางมีจะ
จ้ะ
ผมถึงบอกว่า
ทำ
จ้ะ
การทำบุญอย่างนี้มันก็ต้อง
จ้ะจ้ะ
ร่วมกันอยู่แล้ว
จ้ะ
ไม่ใช่ทำนายกไม่ได้ทำคนเดียว
ร่วมกัน
จ้ะจ้ะ
เห็นไหมชาวบ้านเข้ามาดูเขา
แต่ชาวบ้านประชาชนรู้เขาก็หลั่งไหล
ทำบุญนี่
จ้ะจ้ะจ้ะ
มา
โรยเงินไปแบ่ง10แบ่งร้อยก็แบ่งเหรียญแบ่ง
ใส่ไปยังไงทำบุญ
เดี๋ยวพระมา
บาทแบ่ง 5 บาท
นิมนต์ลูกบรรบูรณ์องเนาะสี่องค์จ้ะสี่รูปจ้ะ
ก็ สี่รูป ครับ
นี่เคยเมนไหนเคยบาทนะเคยเมนจ้ะนะคนที่เขาขุด จ้ะ